ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่สามสองนะครับ กำลังผ่าน ที่กั้นทางด้านใต้ของสถานีบ้านโป่งครับ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi สี่ห้าศูนย์ห้า นะครับ เข้าจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ นี่นะครับ Hitachi สี่ห้าศูนย์ห้า ทำขบวน ทักษิณารัถย์นะครับด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่สามสอง เข้าจอดที่สถานีบ้านโป่ง ช่วงนี้ที่สถานีบ้านโป่งนะครับ มีการก่อสร้างนะครับรถไฟสายเหนือสายใต้นะครับ กองดินก็จะเยอะหน่อย